สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPN Gamer V.2 แล้วกันนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Farming Simulator ยี่สิบ นั่นเองนะครับผมก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้เราจะมาแจกนี้แจกแจกแจกนั่นเองนะครับก็มีรถอ่าคันนี้หนึ่งคันแล้วก็มีรถเกี่ยวนะครับก็เป็นแมปเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูรถเกี่ยวกันเลยดีกว่ารถเกี่ยวผมได้ขับไปแล้ว ขับไปไว้ที่หน้าแปลงนาหน้าแปลงนาเลยครับผม นี่ ปั๊บอี นี่เป็นไงล่ะชนไปหกล้อ นี่เป็นหกล้อนะครับผม แต่ที่ขับชนก็มันเป็น ขีดจำกัดของแมปนะฮะ นี่ครับผมรถเกี่ยวของเรานะครับ ดูเหมือนข้าวจะ นี่นะแต่ มันจะเป็นแบบยังไงภาพหลุดไม่เสร็จเออ นะครับผมนี่เดี๋ยวจะมาเกี่ยวข้าวกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวพารถเกี่ยวคันนี้ไปเกี่ยวข้าวแปลงนี้กันให้เสร็จนะครับก็ เป็นพื้นที่ สิบกว่าไร่นะครับเกือบยี่สิบไร่กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ไปเลยเกี่ยวข้าวกันดีกว่า นี่มืออะไรก็ใช้ได้หมดนะครับ คนข้าวคนอะไรก็เป็นเส้นเป็นสายเลยฮะ มาให้สักแป๊บนะครับเกี่ยวไว้เสร็จก็ไม่ว่ากันนะเรามาแจกอ่า เอ พี เค ของอันนี้แต่ผมย้ำไว้นะว่า ผมแจกแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะ หลังจากนั้นไม่มีนะครับผม บอกไว้แกบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนว่าเออทำไมแจกน้อยจัง ได้แจกคลิปอื่นกันต่อไงเดี๋ยวเดี๋ยวได้มันเต็มนะ นะครับผมอันนี้ก็เป็นรถเกี่ยวของสามชัย ใช่ปะสามชัยการโยธานะครับผม ก็ไม่ค่อยได้เห็นหรอกคันนี้ เรามาเกี่ยวให้ดูนี่ พร้อมเล่นอ่ะโหลดแล้วปั๊บพร้อมเล่นเลยไง แต่ใครโหลดแล้วไม่กดไลค์ไม่กดติดตามให้ผมนี่ผมมีเครื่องนะผมบอกเลย กว่าจะได้เอามาแจกกันนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะ คันนี้แต่งไม่หมุนนะครับล้อไม่หมุนนะ ของแจกของแจกเอาอะไรมาก เออ สวยๆนะเอาจริงสวยๆ ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะเกี่ยวไปนี้เสร็จแล้วก็เอาอันนี้ไปไว้ที่รถเลย แล้วเข้าเนี่ยเออ เกี่ยวกันไปครับเกี่ยวกันไป เกี่ยวไม่ตรงก็อย่าว่ากันนะ อันนี้มาคร่าวๆไงไม่ได้แบบจะทำเป็น ใหญ่ๆตัวอะไรนะฮะ นี่ ถ้าใครที่อยากจะได้แบบสมบูรณ์กว่านี้อันนี้แค่เล่นแบบขำๆมาได้ครับ ถ้าอยากได้สมบูรณ์กว่านี้ผมแนะนำให้ไปซื้อนะฮะ รถเกี่ยววิ่งประมาณนี้ผมชอบพอดีเลยมันไม่เร็วและไม่แรงมันไม่ช้าและไม่เร็วเกินไป เป็นจังหวะที่พอดีพอดีเลย ดูภายในดิผมอยากชอบเลย ภายในโคตรดีอ่ะเออ อย่าลืมนะหลุดไปแล้วก็อย่าลืมกดอ่ากดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะกดติดตามกันด้วยนะฮะ กับช่อง MPN Gamer V สอง นะครับผม แต่นั้นช่างมันฮะ แต่ที่สำคัญนะครับผมก็ฝากดูคลิปนี้ให้จบแล้วกันนะฮะ นี่จะบอกว่าเออข้าวไว้ที่ไหนยังไง ไปเก็บไว้นะครับยังไม่ได้ขายนะพอไปเก็บอ่า แบบนี้อ่ะมันมี ข้าวข้าวเต็มเลยนี่หว่า เออแค่เต็มก่อนแล้วกันไม่ต้องไม่ต้องให้หมดหรอก เอาแค่เต็มมือพอ แล้วคือเราเวลาเรามาอยู่ใกล้ๆรถแบบนี้ปั๊บนี่ มันจะ ท่อส่งจะออกมาอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ใส่รถนี่ครับผมของเท่บอกเลย นี่หรูแล้วคุณหรูแล้วผมบอกเลย อยากเล่นให้สมจริงแนะนำไปเล่น เอฟ เอส เก้า เอฟ เอส ยี่สิบสอง เอฟ เอส ยี่สิบห้า นะครับผม นี่ในมือถือก็เลขคำๆได้นะครับ จังหวะเราก็สลับรถกันรอเลย ดูเสียงนี่เสียงอย่างดีอ่ะรถออกล้อด้วย งานดีซะด้วย อืมนี่หมดแล้ว ไม่เต็มนะครับเดี๋ยวเราพาไป ไปไว้ที่ ที่อ่ายุ้งข้าวนะครับ ขอเสียงหน่อยเฮ้ย ไม่เอาดิ มา นี่ครับตรงนี้เลย มันก็จะเทอัตโนมัติเลยครับพอเรามาถึงตรงนี้ปั๊บนี่หมดแล้ว นี่นี่นะ บอกเลยว่า ของเท่ครับ แล้วก็ มันจะแค่นี้นะครับวันนี้ สำหรับแมปนี้แล้วก็แมปเดิมนะครับเป็นแมปเดิมของเกมนะครับแล้วก็ การเกี่ยวข้าวเป็นรถที่ลง mod มาแล้วก็สองคันนี้ ก็จะมีคันหนึ่งนะครับผมที่ มีอยู่แต่ไม่ไม่ไม่อ่ะรถไม่แค่นี้แหละ นี่อันนี้เป็นปลาเกี่ยวนะครับอันนี้คือรถเกี่ยวนะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งเป็นรถน่าจะเป็นอ่ารถ เทรลเลอร์นะครับแต่ต้องเก็บตังค์หาตังค์เก็บเอาเองนะครับก็มีความเล่นเป็น roleplay นิดนึง ไปด้วย นะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอลาไปก่อน นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับนะครับกับช่อง MPN Gamer V.2 นะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณครับ